สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลุคใหม่เอ๋ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์เห็นแล้วต้องตะลึงกันอย่างแน่นอนสำหรับความสวยของคุณเอ๋จากที่สวยอยู่แล้วยิ่งสวยเข้าไปอีกถึงแม้ว่าอดีตภรรยาอย่างเอ๋ มิราจะเจอมรสุมชีวิตรักมาหนักหนาหลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวกรณีที่อดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือนและนักร้องลูกทุ่งกระต่าย พรรณนิภาประกาศเป็นสามีภรรยาและมีลูกชายหนึ่งคนด้านเอก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook และทั้งสองฝ่ายต่างก็ตอบโต้กันไปมาจนเป็นดราม่าใหญ่โตล่าสุดเอ๋ มิราก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของเธอที่บอกเลยว่าเปลี่ยนลุคใหม่ให้ช่างมาสะบัดแปรงแต่งหน้าทำผมใส่ชุดสวยๆงานนี้บอกเลยว่าสวยปังจนใครเห็นก็ตะลึงเพราะออร่าจับหน้าอ่อนเยาว์สุดๆใส่ชุดสีชมพูและสีฟ้าพร้อมกับระบุแคปชั่นซึ้งกินใจโดยการขอบคุณทุกคนซึ่งเธอโพสต์ว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในทุกๆทางและขอโทษที่ไม่สามารถตอบกลับทุกคนได้ทั้งหมดต่อจากนี้ไปเอขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอทำหน้าที่ของเอให้ดีที่สุดนะคะขอบคุณช่างแต่งหน้าพี่เบลและพี่กันเมคอัพเบลเมคอัพงานนี้ก็มีคนเข้าไปกดถูกใจและชื่นชมในความสวยปังของสาวเอเป็นจำนวนมากเลยครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ